นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กับเรียกว่าศิลปินดังมากเลยนะครับ กับพี่อ้อยใจนะครับแดนอีสานนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนะครับพี่เจบ๊อบบี้แล้วก็
พี่เจพิก้าครับ
ครับ
อ่า
อยากถามพี่อ้อยว่า ความรู้สึกในการมาร่วมงานครั้งเนี้ยรู้สึกประทับใจอย่างไรบ้างครับ
โอ้ประทับใจมากต้องมาทุกปีวันไหนไม่ได้มาปีไหนไม่ได้มารู้สึกว่ามันขาดอะไรไปคิดว่าปีนี้ว่าจะไม่ได้มาเพราะว่า ไม่เห็นหลวงพ่อเรียกไปเลยแต่ว่าโชคดีที่หลวงพ่อโทรไปบอกว่าอ้อยใจอย่าลืมงานนะเพราะว่ามาที่นี่อ่ะเพราะว่าอ้อยใจที่เป็นนักร้องได้ ก็ได้คุณอาณรงค์รอดเจริญผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าท่านเคยทำบุญที่นี่ทุกปีทุกปี
ครับ
ถ้าไม่ได้มาก็ดูกระไรอยู่
ครับผม
แต่วันนี้มารู้สึกว่า ได้มาเห็นรู้สึกว่าการจัดงานอะไรรู้สึกว่าจะปกติแล้วก็มีคนมามากมาย
ครับ
ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ครับ
มากันหมดเลยก็มีคนให้ความรักความนับถือคุณอาณรงค์รอดเจริญมากฮะ
ครับ
อย่างไว้ใจที่มีชื่อเสียงอยู่ได้นี่ ก็คุณอาณรงค์รอดเจริญคนเดียวฮะที่นำทางมาโดยตลอด
ครับผมเดี๋ยวเราขอถามพี่อ้อยใจนิดนึงแล้วกันงานเนี้ยเนี่ยจัดมานานแล้วพี่อ้อยใจมากี่ครั้งแล้วครับ
รู้สึกว่าจะมา ได้5 ปีแล้ว
โอ้โหมาทุกปีเลยนะ5 ปีเนี้ย
ถามเรื่องเคล็ดลับนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเวทีเนี่ย การทำสมาธิเนี่ย พี่อ้อยมีเคล็ดลับยังไงบ้างเป็นการส่วนตัวครับ
เผื่อน้องๆอยู่ที่บ้านจะได้เป็นตัวอย่าง
อ๋อเคล็ดลับก็
ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ยอย่างพี่บ๊อบบี้อย่างเงี้ยครับพี่จะขึ้นเวทีเนี่ยตัวสั่นอย่างนี้เลย เจ้าเข้า
ไม่ยากเลยค่ะ
ครับผม
เราต้อง ท่องนะโมสามจบแล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้ที่มีพระคุณกับเรา
ครับ
ผู้ที่สร้างเรามา
ครับ
ขอให้ดลจิตดลใจว่าถ้าขึ้นเวทีแล้วขอให้คนนิยมชมชอบ
ครับ
ขออย่าให้เกิดการประมาท
ครับ
ขอให้แฟนเพลง สอดส่งสายตามาที่เรา
ครับ
แล้วก็อย่ามีความประมาทแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะคนที่สร้างเรามาเนี่ยเราจะลืมไม่ได้
อ๋อ ครับผม ครับผมก็บอกว่า
ครับ
ก่อนที่ขึ้นเวทีนะครับผมต้อง ระลึกถึง
ค่ะ
ระลึกถึงผู้ที่มีพระคุณของเราอยู่เสมอ
คุณอาณรงค์รอดเจริญเนี่ยคนแรกเลย
อ๋อครับผม
ถ้าอย่างนั้นให้พี่อ้อยฝากผลงานถึงแฟนๆรายการหรือคนที่ติดตามพี่อ้อยอยู่เสมอครับ
ครับผมตอนนี้ครับ
ตอนนี้ก็อ้อยใจห่างหายไปนานเพราะไป เลิกจับไม้แล้วไปจับสักตำ
ธุรกิจ
ธุรกิจส่วนตัว
ส้มตำแหนม
เดี๋ยวก่อน ผมจำได้แล้ว ร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ใช่เปล่า
ใช่ใช่
ผมเคยไปกิน
จะตำแหนมอยู่ที่นั่นพุทธมณฑลสายสี่
โอ้ อ้าว
ผมว่าอยู่ใครเนาะขับรถบ๊อบมอไซค์คันเล็กๆ
เอางี้
ใช่ใช่
ให้ต้องฝากผลงานแล้วก็ฝากแฟนร้านค้าด้วยว่าติดตามหรือไปชิมหรือไปกินได้ที่ไหนบ้างครับผม
ครับ อ่า ครับ ครับผม
ค่ะไม่ยากเลยค่ะพุทธมณฑลสายสี่นะคะ
ครับ ครับ
อ้อยใจก็รถเข็นคันเล็กๆให้อยู่หน้าโลตัสพุทธมณฑลนะคะ
ครับ
ตลาดโลตัสเนี่ยอยู่ตรงป้ายรถเมล์เลยนะคะเพราะว่าไปขายที่เขา
ครับผม
มีเจ้าของที่เขาก็ไล่เราไม่เป็นไรเรา
พี่เดี๋ยว
ต้องเป็นผู้แพ้
ก่อนพี่อ้อยใจพูดน่าสงสารน่าสงสารมากเลย
เราต้องเป็นผู้แพ้เราถึงจะอยู่
อ๋อครับผม
ร่วมกับคนอื่นเขาได้แล้วต้องเป็นคนยอม
ครับ ครับ
ต้องเป็นคนยอมคนยอมแพ้
อ๋อนี่ก็เป็นเคล็ดลับการใช้ชีวิตของพี่อ้อยใจนั่นเอง
ก็ ใช่ ใช่ ก็มีงานเพลงชุดใหม่ชื่อชุด
โอ้ครับผม
สกาหมาบ้า
โอ้
จะมีแต่สกาวาไรตี้อันนี้สกาอะไรนะ
ต้องแปลกๆ
สกาหมา
สกาหมาบ้าเปลี่ยนเป็นหมูเลยป่ะหมูผมเนี่ย
สกาหมาบ้า หมูบ้า ค่ะก็ฝากไว้ด้วยฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังบนเวทีเลย
โอ้ยวันนี้
วันนี้มีร้องด้วย
ชุดใหม่
ได้ฟังด้วยโอ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามพี่อ้อยใจบนเวทีแล้วกัน
้ ครับผม
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
<laughs> ตอน
อย่างที่เราได้สัญญากันไว้นะครับผมว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะครับผมของงานวัดไตรโลกจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นวันที่พิเศษที่สุดเลย
เรียกว่า special เลย
ครับ
เรา
ที่มาบุกรังสาวๆวันนี้
อ่ะ
นะเอาใจพี่บ๊อบบี้นิดนึง
เราลุยตั้งแต่คนแรกมาเลยหัวโค้งเลยดีกว่า
นะครับผมมาของนี้มาเจอคนนี้เลยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฉัตรธริกาอิสระภักดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องดาค่ะ มาจากจังหวัดนนทบุรีหมายเลข2ค่ะ
มาจากนนท์
โอ้โห เอาละครับ
เขาบอกว่า
เอาไงเรา
ตามความมั่นใจนิดนึงวันนี้
ความมั่นใจขนาดไหนครับ
ความมั่นใจเหรอคะก็พบมาประมาณ 90% แล้วกัน
เอาอีก10 อ่ะ
อีก 10ก็ขึ้นอยู่ให้คณะกรรมการค่ะ
อ๋อ นี่ถ้าเกิดพี่อยากได้10นะเอากับพี่บ๊อบบี้ก็ได้มีเยอะ
น้ำหนักเหรอ
10คืออะไรครับพี่บ๊อบบี้
อาจจะเป็นน้ำหนักครับ
นะครับ
เราเรียกว่าเราถามเล่นๆดีกว่า
ครับ
เราถามจริงเลย
ถามจริงนี่ไม่มีเล่นๆอ่ะ
อ่ะฝากหนึ่งประโยคถึงแฟนเก่า
แฟนเก่า ฝากปุ๊บพร้อมกับทำหน้าแย่ๆเลยนะ
แฟนเก่าอะคะ
ใช่ สวยๆอย่างนี้มีแฟนเก่าอยู่แล้วล่ะ
อืม
สมมติว่าแฟนเก่าดูอยู่เนี่ยคุณจะฝากอะไรถึงเขาแล้วก็ทำหน้าแย่ๆด้วยนะ
อ๋อคิดว่านะคะขอให้ปรับปรุงเป็นคนดีก็พอแล้วค่ะ
ทำหน้าแย่ๆหน่อย โอ้ยโดนโอเคขอให้โชคดีนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
สมหวัง
สวัสดีครับ
ับ เอาละครับ หมายเลข2เลข2โอ้โหน่ารักอ่ะนะ
ไปเราไล่ต่อเลยดีกว่า
ไปเลยครับนี่มาคนนี้เลยตามมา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 มาแน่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  มาแน่มาแน่
ไปานนู้นไปด้านนู้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงกับท่านผู้ชมครับ
อ๋อ น้องป๊อบคณัสนันโกยมค่ะ
อย่ากำไมแรงครับ <laughs> วันนี้ถามความมั่นใจก่อนวันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
ครับ
ก็50-50นะคะ
เอาทำไมน้อยจังอ่ะ
50 ทำไมน้อยจังอะคนนั้นก็ยัง90 เลย
อ๋อเหรอ half half ครึ่งครึ่งอะค่ะ ยังไม่
ครับ
อ๋อครับ
แน่ใจ
ถามหานะครับนี่มาจากเพชรบุรีเลยป่ะครับ
อ๋อกรุงเทพค่ะ
เทพ
กรุงเทพโอ้โห ต้องบอกว่า
อ่ะ เราสัมภาษณ์แบบเป็นกันเองเลยอ่ะ
ค่ะ
เอา
ถาม มีสิ่งหนึ่งอยากจะถาม
ครับผม
ให้ฝากหนึ่งประโยคถึงแฟนเก่าที่เขาดูอยู่
ตอนนี้แฟนเก่าดูอยู่เนี่ยคุณจะฝากอะไรถึงเขา
พร้อมกับทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
ฉันรักคุณค่ะ
แล้วก็ทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
โอ้โห
<laughs>
ขนาดแฟนเก่าเขายังรักคุณรักแฟนใหม่ยังแย่เลยนะเนี่ย
อ่ะขอบคุณครับไปกันต่อเลยดีกว่า
ขอบคุณครับขอให้โชคดีนะครับ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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 
พี่
ไปทำบุญ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน3จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์3จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น3,000นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก3ปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศ จังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดเรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลาง และรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่ รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาด พร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ติดต่อเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ 02801 3211 14
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พิเศษสุดๆเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์ 12 นะครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเบอร์12นะคะ น้องชนันชิดาอัครวิโรจน์ค่ะ
อะไรนะ ชิดาชิดา
ชนันชิดาค่ะ
อ๋อชิดาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชนันชิดาชื่อน่ารักมากเลย
น้องนุดีค่ะ
น้องอะไรนะ
นุดี
นุดี
มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ๋ออันนี้นุดี
อ๋อแล้วไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ครับผมอันนี้นุดีอันนี้นุชั่วมากเลย
อ่า
อ้าว วันนี้เราสองคนมีหนึ่งประโยคมาถามครับ
ครับ
เรียกว่าบอกดีกว่า
ค่ะ
ขอให้ว่า
หนึ่งประโยคบอกแฟนเก่าเลยถ้าแฟนเก่าดูอยู่พร้อมกับทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
แฟนเก่าดูอยู่
บอกกับแฟนเก่าว่า วันนี้ฉันสวยกว่าวันก่อนค่ะ
ไอ้
เอ้ย
หน้าแย่หน้าแย่หนึ่งหน้าหน้าแย่
แย่หนึ่งหน้า
ไอ้
เอ้ยอ่ะ
ยะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ครับ ไปกันต่อเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับเบอร์ 19
19ครับต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยน่ารักขั้นเทพ
ครับผมไม่แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปุญชรัตน์รัตนภากรนะคะ ชื่อเล่นน้องเบสค่ะ
น้องเบน
อายุ 18 ปีค่ะ
ครับผมอันนี้น้องเบนนี่ครับอันนี้ก็ซาเล้งนะน้องซาเล้ง
ขอบคุณมากครับ <laughs> อ่ะถามว่าความมั่นใจวันนี้มั่นใจขนาดไหนครับ
เกินร้อยค่ะ
เกินร้อยโอ้โห
เกินร้อย
ต้องถามนิดนึงว่าน้องเบนเนี่ยมาจากที่ไหนครับจังหวัดอะไรครับ
อ๋อ มาจากจังหวัดราชบุรีค่ะอยู่อำเภอบ้านโป่ง
ราชบุรีใกล้ๆนี่เอง ไม่ไกลไม่ไกล
สาวสารัตลีสารัตลี
ครับผม
น่ารักอ่ะ
<laughs> หนึ่งประโยคถามน้องว่าไง
หนึ่งประโยค ตอนนี้แฟนเก่าดูอยู่ ฝากประโยคเด็ดๆถึงแฟนเก่าหน่อยพร้อมกับทำหน้ายี่ๆหนึ่งหน้า พร้อม
สวยขนาดนี้ยังทิ้งฉันได้ ก็ไปหาคนใหม่เถอะไป
อันนี้น่าจะแย่แล้วเหรอครับ
<laughs> อ่ะขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับผู้เข้าประกวดหมายเลข1และหมายเลข2นะครับ
ผมจะบอกว่าสาวให้สองท่านนี้นะครับก็
เหมือนมาก
ครับไม่ใช่ นั่งหน้าเอ๋อเลยอะนั่งอะไรวะ
เหมือนมาก
<laughs> เหมือนมาก
เหมือนมาก
ล้อเล่น
เป็นไงบ้างขึ้นเวทีมาแล้วเมื่อกี้รู้สึกไง
ก็รู้สึกดีค่ะทุกคนเขาก็แบบว่ายิ้มประมืออะไรอย่างงี้ไม่ตามเราด้วย
ดีนะ นี่เมื่อกี้คนนี้เลยน้องเฟิร์นเนี่ย
ค่ะ
ทำสมาธิ30 นาที
ใช่ค่ะ
นี่เลย
ทำยังไงนะ
ไม่รู้เขา
30 นาทีทำสมาธิ
ได้
เราเรียกว่าน้องสองคนยังใสๆอยู่
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าสมมุติดีกว่าถามเหมือนคำถามเดียวกับสาวประเภท2เลย
ค่ะ
ครับเอา
ถามว่าสมมุติถ้าแฟนเก่าดูอยู่ฝากอะไรหนึ่งประโยคถึงแฟนเก่าพร้อมกับทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
ทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
หน้าแย่
ได้
เดี๋ยวหนูขอคิดก่อนนะคะ
ๆขอคิดเนี่ยคือ
สมมติว่าแฟนเก่าดูอยู่แน่ๆดูอยู่
แฟนอันนี้คือแฟนเก่าดูอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่สมมติ
เอาน้องเพลงก่อนน้องเพลงก่อน
สมมติ น้องเพลงก่อนนะ สมมติว่าตากล้อง
ต้องบิวอารมณ์ด้วย
โอ
บิวอาร้มณ์ด้วย
บิ้วเลยค่ะ
เอาอย่างนี้คือน้อง
เต็มที่ค่ะ
เคยไม่เคยมีแฟนไง
ก็ใช่ไง
ใช่ใช่
ก็เลยแบบนึกไม่ถูก
ต้องการเวลานิดนึง
ครับ
จะทำอย่างไรดี
แบบไปเอาแฟนมาใต้ศาลา
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรคะ อันนี้คือ บิวอารมณ์ก่อนใช่ไหมคะ
โอเคสองคนนะ
เดี๋ยวนะคะอะไรนะคะคือแฟนเก่าดูอยู่
พร้อมยัง
แฟนเก่าดูอยู่ฝากอะไรหนึ่งประโยคให้แฟนเก่าพร้อมกับทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
ต้อง น่าแย่ๆเลยเหรอคะ
หน้าแบบจีจี อะไรเนี่ย
อ๋อได้ค่ะ ฉันแน่ ฉันแน่มาก ขอบคุณค่ะ แค่นี้จบไหมคะ คือฉันแน่มากอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ โจน มันผิดคำถามเหรอคะ
ใช่
ก็คือฉันแน่มากไงคะ
อ๋อ ยืนไว้อะไรให้มุกขำนิดนึง1 นาทีโอ้โหตายเลยพวกนี้เราไม่ทัน
พร้อมกับทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
หน้าแย่
โอ้ย
อันนี้คือแย่เลยนะคะ
ครับ
ทำยังไงนะ ทำยังไงนะ นั่นแย่แล้วเหรอคะ
ไม่แต่ทำหน้าสวยทำหน้าสวย
เอ๊ before and after
ครับ
อ่ะมาถึงน้องเฟิร์นมาก
สวยมาก น้องเฟิร์นเนี่ยดูหน้าแล้วเนี่ยแฟนเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยมี
หนึ่งประโยค
ค่ะ
ไม่เคยมีค่ะ ผ่านไปแล้ว100 คน
เฮ้ย
เยอะไป
แรง
อ่ะหนึ่งประโยคแฟนเก่า
แฟนเก่าโจอยู่
คิดว่าเทพปะล่ะ
เอ้ยยะ
โดน
อันนี้คือเจ๋งเลย
โอ้โห โอ้
เจ๋งไหม
ไอตาน้องอะไรวะ
น้องเพลง
น้องเพลง
น้องเพลงเนี่ยต้องยืนไปอะไร
ค่ะ คือหนูแน่คือแบบเขาดูอยู่ใช่ไหมคะ ฉันแน่มากอะไรอย่างงี้
ถึงเวลาทำหน้าแย่ๆหนึ่งหน้าแล้วหน้าแย่ๆหนึ่งหน้า
หน้าแย่หนึ่งหน้า แย่พอไหมคะ
คือเซ็งเลยเซ็งอ่ะ
คุณผู้ชมครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึง
มันธรรมดาคนสวยไงก็ทำดูไม่แย่หรอกแต่เราสองคนทำไงให้หล่อก็ดูแย่
ครับ เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพวกเราไม่หล่อแน่มี option มี option มี option
ไอ้นี่มันพวงกุญแจคุ้นๆนะ
ครับรถผมเอง
รถผม
ทำไมคะ เอามาทำไมคะ
เอามาเฉยๆ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเล่นไม่มีอะไรเล่น
ค่ะ
เพราะว่าผมมีนี่ถือแล้วไง
ครับ
โอ้โน
ฝากถึงน้องหมูเรานิดนึง
อุ้ย
ฝากถึงน้องหมูนิดนึงถือเลยกอดได้ครับ
ถึงน้องหมู คือจะบอกว่าน้องหมูตัวนี้น่ารักน่ารักมากเลยนะคะ ขอเลยได้ไหมคะ
เอาไม่ได้ครับ
ถ้าไอหมูไปตัวนี้หายากแล้ว
น่ารักมากๆเลย
ทำไมหมูตัวนี้ปี๊ดทางปากคะ ปกติเสียงอย่างนี้นี่คือจะต้องออกทางนี้
ครับผมก็ โอ้โห
คุณ
โอเคครับ
ค่ะ
ให้น้องเฟิร์นบ้างฝากอะไรถึงน้องหมูนิดนึง
ก็บอกว่าน้องหมูนะครับผมเป็นสองท่านนี้แหละได้จับเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ปกติเมื่อกี้สาวเพศสองกำปุ๊บบอกอย่ากำแน่นเดี๋ยวหมูร้อง
จะจูบหรือเปล่าคะ
น่ารักอ่ะ
ปะ พอละ
ไปไหนคะ
ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงนี้แบบ ไม่รู้จะทำอะไรร้อน
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่า
อ้าวร้อนต้องไปหาพัดลมสิคะจะไปหาอะไรกินได้ไง
ครับ ก็
เดี๋ยวพาบิ๊กไปเข้าห้องแอร์ก่อน
ค่ะ
จะบ้าเหรอ
โอ้โห แอร์ลมค่ะ
โอ้ยคุณพี่บ๊อบบี้เล่นน้องตายนะมุกนี้
ป่ะ
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีปลาโป่งปะ
ป้าปงไปเลย
อ๋อไปปะปงด้วย
ไปด้วยกันไหมครับ ไม่ต้องไปหรอกเปลืองตังค์
เออ
อ้าว
อ้าว
งบน้อย <laughs> ไปเลยว่ะเราสองคนไปเลย
ไหน <laughs> เมื่อกี้บอกว่ามี option เยอะไง
เอาอ่ะเอ้ย
ไปป่ะไปป่ะ
ไปไหนคะไปไหมคะ
ปลาโป่ง
ปลาโป่งไปป่ะ
อนุญาตไหมคะ
เราอนุญาตอยู่แล้ว
ไปได้ไหมคะไปได้ไหมคะ
ถามคุณผู้ชมถามเนี่ยน้องหมูเนี่ย
ถามตากล้อง
กลัวเจ๊งอะค่ะกลัวเจ๊ง
ให้ไปพยักหน้า
ให้ไปพยักหน้า
อ่า
โอเค
ให้กล้องพยักหน้าให้เองพยักหน้า
ให้กล้องพยักหน้า
อ่า
งานเข้าแล้วปะล่ะ
อันนี้คือ
ใครพูดวะ
อันนี้เขาอนุญาตแล้วนะคะ
ครับ
อนุญาตแล้วไปได้ใช่ไหมคะ
ก็ขออนุญาตน้องหมูแล้วกันครับ
ค่ะขออนุญาตน้องเพลงขออนุญาต
น้องหมูคะน้องเพลงขอไปปาเป้าด้วยได้ไหมคะ อนุญาตแล้วค่ะอนุญาตแล้ว
ตอบด้วยอ่ะ
งานเข้าเราสองคนอย่างนี้นะครับ
ทำไปได้
คุณแม่น้องทั้งสองดูอยู่
ค่ะ
ขอตังค์ด้วยครับ
อ้าว
เดี๋ยว นะ
ป่ะ
ไป
งั้นเราพาน้องไปพักก่อนแล้วเราได้แอบหนีไปได้
ไป
เดี๋ยวเจอกันนู่นร้านปลาป่อง
โอเค
ไปเปล่า
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปตามไม่กลับง่ายใช่ป่ะ
ไม่กลับง่าย
ยังค่ะยังไม่กลับ
เดี๋ยวพาไปปลาป่องเลยวันนี้
ค่ะ
อ่ะเก็บป่ะ
ค่ะ
เอาให้แบบเหมาทั้งร้านเลยหรือเปล่า
โอเค ได้
ได้
ก็ถ้าน้องมีตังค์เยอะพี่ก็เหมาได้
ค่ะ ได
ได้
ทั้งร้านอ่ะ
้ค่ะ
ค่ะเอาสักหมื่นเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ก็ล้วงมาแล้วกันตังค์ เดี๋ยวต้องถามคุณแม่ก่อนคุณแม่มีตังค์หรือเปล่าคุณแม่มีตังค์ไหม
มีตังค์ไหมคุณแม่มีตังค์ไหมครับ
โอ้โหยิ้มแม่แย่แบบนี้เรียบร้อยแล้ว อารมณ์เสีย
ค่ะ
แต่ไงน้องเพลงรอดตัวแล้วนะครับ
เฮ้ยลูกนี้ลูกนึง
เอ้ย
ผ่านค่ะผ่าน้
มาแล ว
แล้ว
ก็บอกว่ารอดไปคนหนึ่งแล้ว
ได้ค่ะ
จะบอกให้ครับว่าคนไปที่หลังจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเพราะเกิดมีช่องโหว่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ต่อไปน้องเฟิร์นขอกำลังใจคนดูนิดนึง
ค่ะก็ขอกำลังใจด้วยนะคะแค่4ดอกเองนะคะน้องเฟิร์นจะทำไม่ได้ค่ะไม่ใช่ว่ากลัวถูกเต้นลิงนะคะแต่อยากเห็นพี่ๆถูกทำโทษค่ะ
งานงอกแล้วใครคิดเกมวะ
งานงอกแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปปากันเลย อะไร
เอ้ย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 
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะมันไปแล้วค่ะ ดอกสอง
เอ้ยไม่โดนเนี่ยลูกเนี้ยไม่โดนเนี่ย
เอ้ยสวยแล้วครับ เอ้ย
ทำไงดีคะ
เอาละครับ
ท่านผู้ชมครับ
ภารกิจของน้องๆในค่ำคืนนี้นะครับก็ผ่านตามสัญญาเราจะมี MD อายาเชฟจูเนียร์ มาเต้นเลงให้ดู
ครับผมเพราะนั้นเราไปลากตัวมาเลยดีกว่า
ครับผมเท่านั้นคือ คุณป้อม
เอ้ย
เอาละครับ
<laughs>
ไปเลย ไปเลย
เลยค่ะ
เชิญค่ะ ตรงกลางค่ะ
ครับ ไปครับเนี่ย ถึงเวลาเต้นลิงตีฉาบแล้วครับผม
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
เป็นตากล้องก็คิดว่าจะรอดนะครับ
คิดว่าจะรอด แต่
ช่วยกันทำมาหากินค่ะ
พร้อมยัง
ไม่พร้อม ไม่พร้อมเลย
เดี๋ยวน้องเพลงร้องเพลงให้ค่ะ
เต้นแป๊บเดียวนะ
เอาเพลงอะไร
แป๊บเดียวได้ไหม
รอบอะไรอย่างเงี้ย
เพลงอะไรอะคะ
รอบเลย
เต้นลิงเต้นลิงแล้วจะร้องเพลงอะไรดี
ธรณีกันแสง
โอ้ย
มันนิงลาโลกหรือเปล่าเนี่ย
ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างดีกว่า
ลงเอาลิงเอาไก่
ไก่ย่าง
เอาไก่ดีกว่า
พร้อมยัง
หนึ่ง
เอารวมกันได้ไหม
ไก่ย่างถูกเผาใช่ไหม
มีเดี๋ยวมีระบำชาวเกาะด้วย
โอ้เยอะเลย ตกลงกันไว้แค่ลิง
โอเคค่ะ
พร้อมแล้ว
ไก่ย่างนะ
เอาไก่ย่างอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา อ้าวมันจะทำให้เสียบว่าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาโอ้โหเต้นน่ารักมากอ๋อจริงๆนะจริงๆน่ารักมากเลย หมูย่างหมูย่าง
มันมาก
มันตกลงไว้อย่างเดียวไม่เหรอ
ลิง ลิงย่างลิงย่าง นะคะ
อ่ะเป็นไงความรู้สึกครับกับการเป็นผู้แพ้
ผมรู้สึกอะไรของพวกคุณเนี่ย ถ่ายอยู่ รีบมาเต้น
สุดแล้วเรากลับที่เดิมดีกว่า
กลับแป๊บเดียว มา
ต้องบอกว่า
เป็นไงตากล้องเราเต้นเด็ดไหม
คันเทพ
คันเทพแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งจบจากมหาลัยมาแน่นอนเต้นได้แน่นอนไม่มีทางลืม
ถ้าเกิดเป็น
อย่างผมยังไม่เข้ามหาลัยครับ
โอ้โห ไม่เข้ามาหาลัยปีอะไรคะปี10หรือเปล่า
ต้องบอกว่าถ้าพี่บ๊อบบี้น่าจะเต้นน่ารักกว่านี้ เอาละช่วงนี้ก็ท้ายชั่วโมงแล้วนะครับผมขอบคุณมากเลยทั้งสองสาวที่มาร่วมสนุกในค่ำคืนนี้
ค่ะ
โอเคค่ะ
นะ
งั้นก็เรียกว่าฝากทิ้งท้ายทั้งสองคนเลยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อย
ก็ยังไงดี ก็ขอฝากผลงานเพลงของพวกเราสองคนละกันค่ะก็ตอนนี้น้องเฟิร์นก็มีซิงเกิลอยู่นะคะ โทรมาจะบอกว่ารักค่ะ ก็ สามารถเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะ ใครอยากเห็น MV นะคะ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอน้องเพลงนะคะ ก็เป็นเพลงกลุ่มรวมกลุ่มศิลปินใต้อาสยามนะคะ ก็มีอยู่ใน YouTube แล้วก็ไปช่วยกันกดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนและหนึ่งตากล้องของเรา
เหนื่อยนะ
เหนื่อยแล้วร้อนมากด้วยไปแล้วพร้อมกับน้องสาวสองคน
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทั้งชั่วโมงเลย
ครับผม
IPM ช่อง
34
เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ